สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกินกินอย่าบ่น วันนี้นะคะทุกคนเราจะมากินส้มตำ กันนะคะทุกคนก็คือแบบส้มตำเราก็คือแบบอู้ วันนี้นะคะ ทุกคนก็มีทั้งไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างแบบอร่อยมากนะคะ แล้วก็มีนะคะแบบ มีส้มตำนะคะ นี่เลย ส้มตำของเรา แซ่บนัวเวอร์เวอร์นะคะ ทุกคนแล้วก็มันก็จะมีเส้นขนมจีนนะคะ จะมีเส้นขนมจีนตัวอยู่นี่อยู่นี่แป๊บหนึ่งนะคะ อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่คือเส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็จะมีพวกผักผักนะคะ เราอาจ โอ๊ย ก็จะมีพวกผักนะคะ ทุกคนแบบเออผักนี่เราก็ไม่กินนะคะ เราก็แค่มาประดงประดับนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเอออะไรแบบนี้นะคะ เริ่มแล้วค่ะมาเริ่มกินกันเลยค่ะ ทุกคนไปค่ะนี่ค่ะเราก็จะมากินแบบเออแบบเส้นนะคะ อืม อืมอืม อันนี้เขาก็จะเป็นส้มตำแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ อืม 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 อืมเผ็ดมาก เผ็ดมากต่อ ต่อนะคะ ทุกคนนี่ แบบนี้นะคะ นี่ดูเห็นป้านัวๆแบบนี้นะคะแล้วก็กินกับเส้นด้วยนะกินกับเส้นด้วยนะทุกคนนี้ ใส่เข้าไปค่ะ อืม อืม อืมอร่อยมาก อืม อืม เอาเหล็กออกไปโอ้ย อืมอืม อืม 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 อืมอร่อยมาก ไก่ร้านนี้อร่อยมากเลยอืม อืม อืม อืมต่อ เส้น เส้นนะคะ เราก็ต้องเอามาคลุกดีกว่าคลุกดีกว่าเนอะน่าจะอร่อยกว่าคลุกนะคะ นี่เราคลุกเลย เผ็ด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  นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ อืม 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 อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน กินน้ำนะคะ สดชื่นเย็นสบายค่ะอร่อยมาก มาต่อ ต่อนะคะทุกคนนี่ เส้นแบบว่าแบบฉ่ำๆนะคะเราก็ต้องใส่น้ำแบบฉ่ำๆอะไรแบบนี้ดู อืม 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 ตอนน้ำร้านด้วยนะนี่ อืม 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 อร่อยมากเลยค่ะทุกคนทุกคนอร่อยมากเลยนะทุกคนต้องไปกินกันนะคะทุกคนเอออืม อืม อืม อืมต่อทุกคนได้แบบเอาน้ำคลุกกันแบบนี้นะอร่อยมากนี่ นี่ อืม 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 อร่อยมาก แซ่บนัวยั่วยั่วเปาะเปาะเลย อู้แบบนี้ จิ้มน้ำแบบนี้นะ แล้วก็ เผ็ด เผ็ด ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนถึงแม้ว่าเราอาจจะกินเหลือนิดนึงนะคะทุกคนแต่ก็ อิ่มมากอร่อยมากเลยนะคะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้มากๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็น อี พี แรกนะคะทุกคนจะมี อี พี ต่อไปหรือไม่ก็รอติดตามนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราก็ลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย